แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะวันนี้ก็สดๆร้อนๆเลยนะคะก็คือศาลเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ศาลค่ะ นะคะ เป็นมติเอกฉันท์ของกกต.ปัดตก3คำร้องพิธาถือหุ้นสื่อแต่รับคำร้องมาตรา151ก็คือเนี่ยดิฉันก็คิดอยู่แล้วว่าอันเนี้ยเขาจะเล่นอันนี้มากกว่า วันนี้ก็ยังพูดคุยกันอยู่ นะคะก็คือรู้ว่าไม่มีสิทธิ์ยังฝืนที่จะไปลงเลือกตั้ง คำถามก็คือรู้จริงไหมเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการหรืออาจจะคิดว่าก็มันก็ไม่ได้ใช้มันไม่ได้เป็นคือไอทีวีไม่ได้เป็นสื่ออยู่แล้วอะไรนู่นนี่นั่น นะคะแต่ยังไงก็ตามพิธาก็ยังมีอีกหลายประเด็นค่ะนะคะที่จะต้องไปแก้ต่างไปอะไรวิบาก เขาเรียกอะไรนะคะหนทางขวากหนามที่จะไปสู่การเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นไม่ได้ง่ายเลย แล้วก็มันไม่ได้ง่ายแต่เฉพาะพิธาค่ะเพราะว่าก็ดึงเอาทั้งหมดอะค่ะพรรคร่วมเนี่ยทั้งหมด8พรรครวมพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะก็จะไปด้วยขวากหนามกันทั้งนั้นวันนี้ถ้าจะเห็นใจก็ต้องเห็นใจกันทั้งหมดนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่าลงเรือลำเดียวกัน นะคะถ้าพิธาเดือดร้อนหรือพิธาไม่ได้ขึ้นทั้งหมดอีก7พรรคเนี่ยนะคะเขาก็โดยเฉพาะเพื่อไทยเนี่ยโดนหนักเลย มติเอกฉันท์ของกกต.ปัดตก3คำร้องกรณีพิธาถือหุ้นสื่อไอทีวี แต่ก็รับคำร้องนะคะมาตรา151เอาไว้ ก็คือรู้ว่าไม่มีสิทธิ์ยังฝืนลงเลือกตั้งมาตรานี้เนี่ยผิดเป็นความผิดที่ร้ายแรงด้วยนะคะ นี่แหละค่ะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ทีนี้วันนี้ที่ดิฉันจะมาพูดเนี่ยนะคะก็คือ นะคะ ก็ดีใจกับพรรคเก้าดีใจกับคุณพิธาด้วยนะคะที่ รอดไปนะคะ3คำร้อง นะแต่คำร้องอีกคำร้องหนึ่งก็คือคำร้องมาตรา151ที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยนะคะไม่มีสิทธิ์แต่ก็ยังมาลงสมัครอันเนี้ยข้อหาเนี่ยร้ายแรงนะคะโทษเยอะด้วยนะคะก็ว่ากันไปสู้กันไปนะคะเพราะว่าอันนี้ดิฉันบอกว่า ก็ไม่ได้มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่เมื่อมันเกิดขึ้นทีนี้รู้หรือยังว่าทำไมพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะเขาถึงต้อง ทำแบบนี้ บางคนที่มาวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าที่ตัวเองไม่เลือกเพื่อไทยเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ ประสบการณ์ของการเป็นพรรคการเมืองมาตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปีตั้งแต่ช่วงของพรรคไทยรักไทยเนี่ย นะคะเขาโดนมาขนาดไหน เขา มีประสบการณ์พอที่เขาจะรู้ว่าจะทำยังไง นะที่จะสามารถที่จะ ทำงานไปได้ตลอดรอดฝั่ง คือถ้าจะทำแบบนี้เนี่ยเขาทำได้ดีด้วย แต่เขาก็ไม่ทำค่ะ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเขากำลังสู้อยู่กับอะไร แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าเขาจะโดนอะไร ดังนั้นที่มีคนบอกว่าเพื่อไทยไม่ชัดเจน เดี๋ยวก็ให้อุ๊งอิ๊งเป็นแคนดิเดตนายกเดี๋ยวก็เป็นเศรษฐา ซึ่งคุณก็ต้องเข้าใจนะคะว่าตอนนั้นเขาท้องอยู่เขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวต้องไปคลอดเดี๋ยวต้องไปอะไรมันก็ไม่ได้ปกติ ก็เป็นคุณเศรษฐา หรือจะเป็นคุณชัยเกษม ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าที่ไม่เลือกเพื่อไทยเพราะมีความชัดเจนมีความชัดเจนแล้วเป็นยังไงล่ะฮะพอมีความชัดเจนคุณก็ทำอะไรไม่ได้ ดิฉันบอกว่าเวลาที่คุณเนี่ยนะคะจะไปจัดการกับใคร คุณไปยืนตะโกนหน้าบ้านบอกว่าเดี๋ยวกูจะมาจัดมึง เดี๋ยวกูจะมาล่อมึงเดี๋ยวกูจะมาเล่นมึงเดี๋ยวกูจะมาซ้อมมึงเดี๋ยวกูจะมาตีมึงเดี๋ยวกูจะมาฉะมึงเดี๋ยวกูจะมาแฉมึงถามว่ามีใครนะนั่งนิ่งๆ ให้คุณมาทำ เพราะฉะนั้นการแสดงออกตรงนั้นเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่ามันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เอา หรือไม่ได้หมายความว่าเขาเอา การเมืองมันก็ต้องเล่นกันแบบว่ามีชั้นมีเชิงบ้าง นะไอ้ดุยๆไปเนี่ยมันก็ดีมันได้ใจแต่ถึงเวลาแล้วทำอะไรไม่ได้เห็นไหมคะ แล้วสุดท้ายก็ต้องให้คนมาบอกว่าต้องอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น ในตอนที่มีการเลือกก่อนเลือกตั้งเนี่ยนะคะก็บอกว่า หาว่าเพื่อไทยไม่มีความชัดเจน ถ้าเลือกเพื่อไทย เดี๋ยวก็จะได้ลุงป้อม นะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ย พอมีการเลือกตั้งเสร็จนะคะ ก็บอกว่า กลัวว่าจะแบบจะไปดีลกับคนอื่น นะคะ พอหลังจากเลือกตั้งเสร็จแล้วก็บอกว่าจะย้ายขั้ว คือถ้าสมมุติเนี่ยนะคะว่า โดนแบบนี้ฉันถามว่าถ้าเป็นพวกเขาเนี่ยเขาจะว่ายังไง นะคะ เพื่อไทยโดนหนักตรงไหนรู้ไหมคะก็ตรงที่มีคนเนี่ยนะคะไปดักคอ บอกว่าอย่านะถ้าเกิดก้าวไกล หรือพิธาไม่ได้เป็นนายกก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ย หวังว่าก็คงจะไม่ไปจับมือกับขั้วฝ่ายนู้น แล้วก็ขึ้นมาเป็นรัฐบาลซะเองล่ะนู่นนี่นั่น คือฉันบอกว่าคนที่พูดแบบนี้ เนี่ยนะคะก็ไม่คิดเลยนะคะว่าจะได้ยินจากปากของคนแบบนี้เพราะตัวเองก็อยู่ฝ่ายประชาธิปไตย วันนี้ที่ฉันถามว่าเพื่อไทยไปเลวร้ายอะไรนักหนา อยากถามจริงๆค่ะว่าเพื่อไทยไปทำอะไรให้คุณ แล้วก็ยังมีบรรดาคนที่แบบเป็นเสื้อแดงแล้วก็มาโพสต์ว่าที่ตัวเองไม่เลือกเพื่อไทยเป็นเพราะอย่างนั้นอย่างนี้เป็นเพราะทักษิณไม่ดูแลเป็นเพราะทักษิณทิ้งมวลชนนะคะเป็นเพราะทักษิณไม่แตะนั่นไม่แตะนี่เป็นเพราะทักษิณหรือเพื่อไทยเนี่ยนะคะ สู้ไปกราบไป เป็นเพราะเพื่อไทยและทักษิณ นะคะไม่แตะโครงสร้าง ไม่อะไรทั้งนั้นแล้วทั้งหมดนี้มีพรรคก้าวไกลเขาประกาศที่จะทำเป็นนโยบาย ก็เลยไม่เลือกเพื่อไทยและเปลี่ยนใจไปเลือกก้าวไกล ดิฉันถามจริงๆนะคะว่า คือคนที่จะไปเนี่ย ก็ไปได้อะ เพื่อไทยเนี่ยนะคะไม่เคยไปผูกร้อยใครเอาไว้ เหมือนตัวดิฉันเนี่ยถ้าอยู่ทุกวันนี้นะคะที่ดิฉันออกมาพูดหรืออะไรก็ด้วยรัก พรรคการเมืองที่ทำให้มี30 บาทรักษาทุกโรคและดิฉันก็ได้ใช้ประโยชน์แม่ก็ได้ใช้ประโยชน์ทั้งครอบครัวได้ใช้ประโยชน์จาก30 บาทรักษาทุกโรค ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องมาเป็นทักษิณแล้วค่ะเป็นใครที่เป็นรัฐบาลก็สามารถทำได้ แต่มันไม่คิดจะทำไง คนที่เข้ามาถึงก็ปราบปรามยาเสพติดคืนลูกหลานให้กับครอบครัว พ่อค้ายาเอเจนต์นะหรือผู้ที่อยู่ในกระบวนการคุกหมดทรัพย์ ทำให้กระบวนการพวกนี้นะคะ พูดง่ายๆว่ามันก็ ค่อยๆหายไปจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยนะคะแทบจะไม่เห็นข่าว นะไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดอะไรหรือจะเป็นยาบ้าก็ตาม นะคนที่เข้ามาถึงนะคะทำเรื่องที่ถูกต้องเอาอะไรที่มันอยู่ใต้ดินขึ้นมาสิ มันก็ได้เห็น นะคะกระบวนการที่มันมีการทำลายระบบเศรษฐกิจเนี่ยฉันบอกว่าเรื่องเถื่อนๆเนี่ยนั่นแหละตัวดีเพราะทำให้รัฐเก็บภาษีไม่ได้แล้วคนที่รวยมันก็มีอยู่ไม่กี่คน ไม่ใช่ไม่กี่กลุ่มนะคะไม่กี่คนเท่านั้นเอง เมื่อก่อนนี้ฉันจำได้นะคะบอกว่าคนไทยเนี่ยอยากได้ขนมหรืออยากได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะไปใต้ เพราะที่ใต้เนี่ยจะมีขนมปังมีอะไรที่หนีภาษีมาจากฝั่งมาเล นะหรือไปที่แถวตลาดปีนังเพื่อซื้อขนมโอ้โหนะคะกลับมากรุงเทพกินเนี่ย ละ ตรงนั้นเนี่ยดิฉันพูดได้เลยค่ะว่ามันไม่ได้ถูกต้องมันเป็นการลักลอบเอาเข้ามาแต่ในสมัยนั้นมันไม่มีใครรู้ นะคะ น้องอุทัยบอกว่าเห็นใจเห็นใจหมดค่ะ แล้วฉันอยากบอกว่าให้กำลังใจเพื่อไทยเยอะๆ เพราะว่าเพื่อไทยเองแม้จะไม่ได้โดนเหมือนกับพิธาหรือก้าวไกล แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องคอยอยู่อย่างนี้แหละ แล้วก็ตัวเพื่อไทยเองก็ถูกร้องนะคะไม่ใช่ไม่ถูกร้อง คือเป็นเพื่อไทยมันทำหาอะไรก็ผิดอ่ะ เหมือนกับอะไรเหมือนกับที่บอกว่าอะไรอะไรก็โยนให้ทักษิณ อะไรอะไรก็โยนให้จำนำข้าว ถามว่าเพื่อไทยเขาผิดอะไร เขาเลือกตั้งมาเป็นระดับสอง นะคะเขาก็บอกให้คุณขึ้นไปเลยให้คุณไป จัดตั้งรัฐบาลได้เลย ที่สำคัญเลยก็คือที่ฉันพูดถึงเนี่ยก็ที่ฉันพูดถึงคนที่สนับสนุนนะพวกด้อมพวกติ่งทั้งหลายเนี่ย นะคะพอเถอะ ให้เขาทำงานเพราะถ้าไปบีบหรือไปอะไรเขามากๆเข้า มันก็เท่ากับเหลือทางออกให้เขาน้อย ซึ่งปกติแล้วเขาไม่มีอยู่แล้ว นะคะ ทำไมจะต้องไปแบบว่ามีนู่นไม่มีมีคนนั้นไม่มีกูมีกูไม่มีคนนั้นอะไรพวกเนี้ยมันมาถึงโหมดที่เรียกว่าจริงๆแล้วต้องยอมค่ะเพื่อให้มันจัดตั้งรัฐบาลได้ ดิฉันเองไม่ได้เป็นคนเลือกก้าวไกลนะคะดิฉันเลือกเพื่อไทย จะย้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้ว่าเมื่อ เสียงส่วนใหญ่เลือกก้าวไกลก็ต้องเคารพ เรามาเป็นอันดับสองแต่ทำไมเมื่อยอมมาเป็นอันดับสองแล้วมันไม่จบ วันนี้เพื่อไทยถูกกล่าวหาเยอะมาก ถ้าสมมติว่าก้าวไกลหรือพิธาเนี่ยนะคะ ไม่ได้ขึ้นจริง ก็มีการดักคอยอีกว่าเพื่อไทยก็อย่าทำแล้วกันทำก็หมา ถ้าเพื่อไทยมาจัดตั้งรัฐบาลแข่งก็เป็นหมาถ้าเพื่อไทยไปจับขั้วกับคนนั้นคนนี้คอยดูเถอะอีกหน่อยเนี่ยพรรคก็จะหายไปต่ำ10เหมือนประชาธิปัตย์ แล้วในการเลือกตั้งสมัยหน้าก็จะไม่มีใครเลือกอีกเลย ดิฉันถามว่าอันเนี้ยนะคะ เขาทำอะไรผิดล่ะ ก็มันก็เป็นไปตามกฎหมาย พรรคอันดับหนึ่งตั้งไม่ได้เนื่องจากนู่นนี่นั่นมันก็ไม่ใช่เพื่อไทยไปทำเปล่าวะ แล้วเขาจะทำทำไมตัวเขาเองก็โดนใช่น้อยทุกวันนี้ที่ก้าวไกลโดนเพื่อไทยไม่ใช่ไม่โดนนะก็ถูกร้องเหมือนกัน คดีเพียบแผลเต็มหลังเลย ไม่มีปัญญาไปแทงข้างหลังใครแล้วค่ะถ้าแทงก็แทงตั้งนานแล้ว วันนี้ก็คือเขาให้พรรคอันดับหนึ่งเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลพวกคุณก็ต้องเข้าใจนะคะว่า แล้วจะมาทิ่มมาแทงแล้วจะมาบังคับอะไรเขานักหนา มันกลายเป็นว่า วันนี้เพื่อไทยขยับทำอะไรก็ไม่ได้ สุดท้ายนะครับบอกว่าจะดึงกันถ้าเกิดว่ามันไอ้นู่น ขึ้นไม่ได้จริงๆหรือไม่นั่นกันก็จะจับมือกันไปเป็นฝ่ายค้านเพื่อ ดิฉันถามหน่อยค่ะว่าถ้าก้าวไกลกับเพื่อไทยไปเป็นฝ่ายค้านแล้วใครเป็นรัฐบาล นึกออกไหมคะว่าใครเป็นรัฐบาล เห็นภาพไหมคะว่าตกลงรัฐบาล ในรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นเนี่ย นะถ้ามันเต้นไปตาม เสียงเรียกร้องหรือแบบโอ้โหไม่อยากคิดค่ะเพราะว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเหนื่อยมาก เสร็จแล้วมันก็มาเป็นแบบนี้ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่แต่ดิฉันอยากจะบอกว่า นะคะเอ็นดูเพื่อไทยเขาบ้าง วันนี้ดิฉันเห็นใจเขาสุดๆเลยสงสารมาก ทำไมต้องโดนขนาดนี้ทั้งที่ยอมทุกอย่างแล้ว ยอมทุกอย่างก็ยังไม่พอใจก็ยังหาว่าเขายอมเขาแกล้งยอม จะแกล้งหรือไม่แกล้งเนี่ยการกระทำมันก็พิสูจน์วันนั้นยังมาไม่ถึงทำไมคุณถึงรีบพูด คุณพูดอย่างนี้คุณเท่ากับมัดมือชก คุณพูดดักคอ คุณพูดเพื่อไม่ให้เขาไปทางไหนได้ ดิฉันบอกว่าถ้าเกิดเขาบ้าๆขึ้นมานะคะมันดูถูกดูแคลนเหยียบย่ำศักดิ์ศรีกันดีนะ ก็ไม่ต้องร่วมกันก็หมดเรื่องถ้าเขาคิดอย่างนั้นขึ้นมาจะว่ายังไงถามว่าเขามีสิทธิ์ไหมคิดไหมมันก็ต้องมีดิ